นี่เราจะไปที่ไหนกัน
เดินลาดตระเวนครับ
ยาย เส้นไหนครับ
เป็นไงวะ ไม่รู้
อันนี้
อะไรนะเรียนอะไรนะเรียนหัวหน้า
เดี๋ยวแต่ว่านักแข่งเราไปช่วย
อ๋อ นี่ก็จะหาเรื่องแกล้งพี่ชัยต่อ
เอี่ยวขั้น เฮ้ย
ทำแล้วก็ไปทำพักเนาะ ทำที่พักอีกรอบนึงไหม
นี่มาแล้วครับพี่ชัยนะครับก็
ตาแดงปากเลยบ้าเลย เฮ้ย มา
ตรงนี้มีครับ
คิดถึงชิบหายเลยเหรอวะ
สัญญาณอะไรไม่รู้
โอ้เดี๋ยวไปปลูกไม้แห้งดูคน
โอ้ จอดได้ไม่นาน
ใจมันดำด้วยอะไรวะเฮ้ย
เอ้าไหมสดก็มีไม่พูดครับพี่ใหญ่ ไอ้สัตว์ได้เหรอ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ ช่องบางครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ สบายๆนะครับวันนี้เรา มาร่วมลาดตระเวนด้วยกันนะครับ หกนายด้วยกันนะครับ <laughs> นี้เรามากับ เอ่อ เอฟ ซี พี่ชัย
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เรามี เอฟ ซี พี่ชัยเยอะนะพี่ชัย ฝากฝากฝากนะ ฝากติดตามพี่ชัยนะ
ฝากด้วยนะคะ
<laughs> เออ
กดไลค์กดแชร์หน่อย
ไงวันนี้ก็ เราจะตามติดชีวิตพี่ชัยเนาะพี่ชัย
ครับ
โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> เอ๊ะเราจะไปที่ไหนกัน พี่ชัย
เดินลาดตระเวนครับ
เส้นไหนครับ
เป็นไงวะ ไม่รู้
<laughs> อันนี้พี่ชัยแนะนำเลยเส้นไหน อันนี้เราจะไปลงที่ไหนกัน
ลงที่ไหนวะ นึกไม่ออก
<laughs> นึกไม่ออกเลย ติดตามดู นะพี่ชัย
อะ
ติดตาม
ติดตาม
ว่า จะไปเรียนช่องไหนใช่ป่ะ
อันนี้มา จาก เขื่อนเขื่อนเขื่อนอาอา
อ่างอ่างอ่าง อ่างเก็บน้ำ
อาตะเกียทอง
<laughs>
จะลงที่ไหนไม่รู้
เป็นลงบล็อกเก้าบน
หมอกามบน
โอเค อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ ฝากช่องหน่อย
เออชอบ
อะไรนะเรียนอะไรนะเรียนหัวหน้า
เดี๋ยวแต่ว่านักแข่งเราไปช่วย
<laughs> เออ
เรียนอะไรนะเรียน
เออสิ
เดี๋ยวแต่หัวหน้าเขตเราผู้ช่วยแล้วก็หัวหน้าหน่วย
เรียนทั้งหัวหน้าเขตและท่านผู้ช่วยอ่ะ ต้องเรียนหัวหน้าเขตและท่านผู้ช่วยดิ
เออ
มันไม่ใช่เรียนทั้งหัวหน้าเขตทั้งผู้ช่วย
เรียกท่านหัวหน้าเขตและผู้ช่วย
เรือ เรือทั้งหัวห แล้ว น้าเขต W W
แล้วก็
หัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วยทุกหน่วย
เออเจ้าหน้าที่ทุกท่านแล้ว
อืม
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเอ้ยเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่าน
ก็ แล้วก็แล้วก็
ผมนายสมศักดิ์จะมารายงานเรื่องเราด้วยเรื่องเรื่องเรื่อง
เลียแล้วเลียทั้งผู้ช่วยทั้งหัวหน้าเขตทั้งผู้ช่วย
จะเลียเหรอ โอ้เลียไม่ไหวแล้วบ้างอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออ
เออ <laughs> ระแวงหมดแล้วพี่ชัยกู
เลีย
หูเป็นแผลอยู่
เลียถ้าหัวหน้าเขตทั้งผู้ช่วย
อันนี้เมียยิกมาใช่ป่ะเนี่ยหูเนี่ย ใช่ป่ะใช่เมียยิกป่ะ
เออลูกจี
ลูกยิกเหรอ เป็นไร
นั่งพักครับก็แกล้งพี่ชัยไปครับสนุกสนุกครับ
ไอ้เพลงอะไรวะ ร้องเพลงให้ฟังเลยดิเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้สมชายร้องเพลงลูกจะได้ไม่ดกอ่ะร้องเพลงร้องฟัง
อ่า
โดโดลูกโดจะทำอย่างไร
ร้องจบดิ
ลูกจะได้ไม่ดูอ๋อนักตีลาไว้ลูกจะได้ไม่ดู
ห้องหนังกันติดรับไว้เลยเหรอ
อ่า
เออ
ใช่ไง
ลูกดกจะทำไง เพลงอันนี้คือเพลงลูกดกใช่ไหม
อืม ไอ้แต่ก่อนเนี่ยเราฝึก
เมื่อไรเมื่อไรอ่ะ
เออหัวสีเหลือง หัวสีเหลืองอ่ะ แต่ว่ามัน
กูเคลียร์หินออกไว้หัวมึงกระแทก
อืมซี่โครงก็เลย
อืม
อืมที่โค้งเลย ยิ่งปอกไม่ค่อยดีได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เยอะต้องไปเอ็กซเรย์ปอกก่อน
โอ้โหเมื่อวานเอ็กซเรย์สองสองครั้งอะ
เอ็กซเรย์นะ
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์อะไร
ไม่ได้
เอ็กซเรย์อะไร
เอ็กซเรย์อะไรเอ็กซเรย์อะไร
เอ็กซเรย์
ไอ้ที่เนื้อเป็นโรคอะไรโรคอะไร
เขาเรียกอะไร
วัณโรค
ที่เราเอ็กซเรย์ตรงหน้าอกอะคืออะไร
เอ็กซเรย์อะไรเอ็กซเรย์ดูอะไรเอ็กซเรย์ดูอะไร
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ดูปอด เอ้ยยังเมียนี่ไงตอนแรกเออ
เอ็กซเรย์ดูปอก
ไอ้มีไอ้เหล็กมันไม่ผ่าน
มีเหล็ก เหล็กอะไร
มีเหล็กด้วยเหรอ
หน้าอกมีเหล็กเหรอ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
เข็ม
เก็บกัน
กัด
เก็บอะไร
แล้วก็ไม่รู้
เข็มกัดไง
อ๋อ
การส้มไง
เออ
อ๋อ
เออ
แล้วก็อ่ะเขาว่าไม่ผ่านไอ้เหี้ยมันผ่านเหี้ยเหรอ
ไม่ฟัง
เขาว่าไอ้ในตัวเมียอะไร อ่า ก็มาเช็ดอ่ะ
มีมีเหล็ก
เมีย มีเมียเนี่ยมันไม่ผ่านเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไร
มันไม่สลิ
เขาเรียกอะไร
เข็มอะไร
เข็มขาด
เข็มกัน
เข็มกัดเข็มกัด
นะ
เข็มกัด
เข็มกัด ฮะ
เข็มขัด
เข็มกัด
เข็มกัด
เออเข็มกัด
เข็มกัด
นี่แหละอืมตัวนี่แหละ
เข็มอะไรนะเข็มอะไร
เข็ม
เข็มกัด
ก็ถ่ายต่อทีอ่ะเอ้ยเข็มกะ
เข็มอะไร เข็ม เข็มขาดกู
แล้วก็ไม่รู้ว่า
อืม
ไทยที่เนี้ยเขาไม่ผ่านไม่ผ่านหรอก แล้วก็มานั่งเฮ้ยไม่ผ่านไทยที่ เออ
ไปเอ็กซเรย์แล้วนะพี่ชัย
ฮะ
เอ็กซเรย์อะไรนะ
บอก
ปัง
ไอ้ปอ ก็ไทยสองทีเลย
อ๋อ นี่ก็จะหาเรื่องแกล้งพี่ชัยต่อ
เอี่ยวขั้น เฮ้ย
ต้องทำแล้วก็ไปทำพักเนาะ
ทำที่พักอีกรอบนึงไหม
เออ
นี่มาแล้วครับพี่ชัยนะครับก็
ตาแดดปากเลยบ้างเลย เฮ้ย บ้า
ครับก็ วันนี้สบายๆครับลาดตระเวน วันนี้มีพี่ชัยมาแจมด้วยนะครับ
แม่ แม่
โอ้ย ลอยเลื่อมเลยว่ะ อืม อืม อะไรเนี่ย พี่ชัยพี่ชัยตีนตาอะไรนะนะ
อะไร
งูเนี่ย
งู
เออเนี่ย
ไหน
ลูกงูเนี่ยตัวดำๆเนี่ย
ไปดูใกล้ๆดิ
เจ็บป่ะนี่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  ลูกงู ผมจับก่อนเออเออ
ลูก
จับก่อน
มึงจะมาจับไม้ลงมาดิ
นี่นี่ไม่เป็นไร
มาดิ
เอาไปแล้วมันเป็นลูกงูเดี๋ยวผมออกเอง
ใครปอนแน่
เอาเดี๋ยวผมเก็บให้ไป
เมื่อก่อนเมื่อก่อนลูกพี่ไงนี่ไอ้พรแล้ว
เดี๋ยว
ทางนี้
เอามาอะไร
ทางนี้
ไอ้นี่ผมเก็บแล้ว
ไปทางนี้ ไปทางนี้ไง
ครับครับ
ระแวงมาแล้วพี่ใจ ไม่มีพี่ผมใต้วิดีโอ
เฮ้ยเจ๊เดินหน้าดูรอยแล้วเนี่ย
ฮะ
ไปเจอรอย
ครับ
ระวังน้ำหล่นนะ
ครับ
ก็น้ำ
อันนี้มัน
ไม่แกล้งแล้วพี่ชัย เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
หนาว
โอ้หนาวแล้วกัน
เป็นไร
โดนไล่
โดนอะไรไม่ใช่
อะไรอ่ะ อะไรมึง
อะไร
อะไร
ตัวอะไรวะนุ่มๆ
อะไรพี่ชัย
นอนเปล่า นอนมั่ง
อยู่ที่ไหนอ่ะ
แกล้งแกล้งพี่ชัยนะครับ
นี่นะ ที่นอน
ไปไปพี่ชัยนำน้ำไปก่อนเลยพี่จะไม่แกล้ง
ตัวอะไรวะ
ไปตัวอะไรพี่ชัย
เนี่ยคง
ฮะ
นอนมันจะเป็นนอน
เจ็บใช่ไหม มันแปลกนะ
อะไรพี่ทำอะไร
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
เก้าเออเก้าก็ได้
โอเคครับโอเคไป
เก้านะ
อ่ะ
กว้าง
กว้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่พับหมุนกว้างนะ
เจ็ด เออเจ็ด
ใส่พับหมุนกว้าง
ยาว ยาวเก้าเอ้ยเก้า
เออกว้าง
พี่พ่อ
เจ็ด
กว้างเก้า
เออเก้า
ยาวแปดเอ้ย ยาว เก้า
ไอ้อย่าเจ็บ
เก้าคูณเก้าคูณแปด
โอเคครับ
เก้าคูณแปดนะ รอยกวาง
โอเคใส่เรียบร้อย
เออแล้วพี่กบไปทางไหนอ่ะ
รอยกวาง โอเคครับแล้วก็เราเจอ รอยกวางนะพี่ชาย
ครับเรากวางครับ
อ่า เราก็ทำอะไรนะวัด
ทัน วัด
แล้วก็ทำไงต่อ
เดอะคณะ
โอเคครับ
เก้าคูณแปด รอยกวาง
อ่าเดินทางต่อ อืม ครับ
กวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เก้าเก้าคูณแปดนะ
โอเค
โอเคครับมาได้เลยทางนี้ทางนี้ทางนี้เตียนหน่อย ทางนี้เตียน
แล้วหมุนกันแหละ หมุนไปเลย
เออ
โอ้โหเป็นไงบ้างพี่ชาย
สวัสดีครับ
ก็เป็นการ เอ่อ สนุกสนุกกันนะพี่ชายเนาะโอ้ย เลอะดิกู
อันนี้ไม่มีใครทำเลยนะ
ไปน้ำเยอะด้วยช่วงเนี้ย
โอ้น่าจะช่วง
อืม น้ำเยอะด้วยพี่โป๊สบาย
อ่า
นี่บนเขาก็มีที่เราจะไปนะ
มันนอนได้เหรอเนี่ย
ใช่ไง
รอบน้ำนี่นอนสัก สองคืนมั้ง
โอ้ได้สบายเลย
มันนอนได้เลยเนี่ย
อืม
สบายสบาย
โอ้พี่ชัยน้ำเยอะนะนะ
ครับโอ้
เออ
อันนี้ที่
มารอบนั้นไม่มีน้ำนะสินะ
ไอ้นั่น
พี่ชัยบอกนอนนี้สองคืนเปล่า
ไม่มีปัญหา
เพียบเลยน้ำ
อะไรอย่างนี้
อืม
อันนั้นเราไปรถทางไหน
โอ้ เดี๋ยวนู่นแหละเดี๋ยวตัดขึ้นเขานั่นนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหน
อืม
ไปให้วัดมันไป
เออ
เหนื่อยคนหรือสามสี่คนพี่เหนื่อยเหนื่อยสี
ครับ
ไอ้พวก สามคนละ สามคนเท่ากับ รวมก็สี่คน
ลกจัดเลยทาง
ครึ่งวันนี้
<laughs> คนคนบ้าจี้ของบนแล้ว <laughs> ใช่ ใช่ โอ้โห ไปนู่นเลยไหวไฟ อืม
ลงไปทางนั้นเหรอ
จะตัดขึ้นยอดเลย
แล้วตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวเลย ผูกเปกันจ้ะ
ได้จ้ะ
เอา เดี๋ยวกินข้าวตรงนี้แหละ
ครับผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้ะ
จ้ะ
ขอโทษครับพี่นะจ้ะ
อ่ะกินข้าวนี้แหละพี่ป๊อ
ก็ลงทางซ้าย กูก็พันไม่ได้ไงเพราะว่า
คุณว่ามัน คุณว่ามันจะขึ้นตรงไป
เออ
ตอนนี้เราจะพักเที่ยงกันตรงนี้ก่อน
มันไม่ขึ้น
เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวขึ้นข่าวกันต่อ
ตรงนี้มีสัญญาณป่ะ
ตรงนี้มีครับ
ไม่ถึงชิบหายเลยเหรอวะ
มึงนี่
สัญญาณอะไรไม่รู้
เรื่อย
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวไปปลูกไม้แห้งดูคน
โอ้ จอดได้เลยนะ
ใจมันทำด้วยอะไรวะเฮ้ย
กลัวไหม
ทำไม
เอาไหมสดก็มีไม่พูดครับพี่ใหญ่
ทำเองนะ
ไอ้ ไอ้สัตว์ได้เหรอ
ไอ้สัส ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นไม้แห้งเหรอ
ว่าใครไม่ได้เลยทีนี้
ไม่ปลูกไม้แห้ง
อันนี้ไม่มีใครแกล้งแล้วนะ
ไอ้นั้น สมองล้วนๆเลยนะ ไปแล้ว
ไปแล้วกู
ม่วง ชอบคนที่ม่วง
โอ้เซตอรมาตอนนั้นแม่งแรงไม่มีน้ำสักหยดร้อนก็ร้อน
เมื่อวานนี้
กว่า
อันนี้สบายๆนะสินะ
เอาไม้มามาจะร่อน
กว่ากว่ามันจะซักพวกนี้นะมันงานนี่แหละ ไม่ตัดได้ซักหรอก
เมื่อวานนี้เอาไม้กระร่อนมาแล้วท่อนหนึ่งนะ อย่าแบบว่าขอได้ไหมดุนนั่นนะขอได้ไหมขอได้ไหมดุนนั่นนะ ผมก็
แลกกันหน่อยสิดิต้อง
ตรวจมาเลย แล้วจะเอารุ่นไหนเนี่ยในรถมีตั้งหลายรุ่น
ข้าวเที่ยงครับ ใช่
ครับเอา
ชวนพวกกินข้าวเลยดิ ชวนพวกกินข้าวเลยดิ
เข้าเข้า
ผมได้น้ำปลาร้าหน่อยนะนัวเลยก่อน
อืมไม่ได้ใส่อืม
มื้อนี้มื้อเที่ยง
ถ้าเมื่อวาน
นะจ๊ะที่เข้า
ถ้าเมื่อวานไม่โดนกาทอดแล้วกูซื้อแล้วน้ำปลาร้า
ลองดิใช่
รอกันเดินตามนำน้ำไป
สี่ไปก่อนละ ซากเต่าครับ ตายแล้ว นานแล้ว อืมอืม นี่กระดุมกระดูกอยู่เลยนะ อืม ใหญ่ ร้อน ร้อนอบนะพี่โบ๊ทนะ เห็ดโคนจะขึ้นหรอครับ ไม่เจอเห็ดสักดอก
โยนพาลงมาใช่ไหม
โยนพาลงมานี่เราบิดมาทางนี้หน่อยนึงเราข้ามร่องห้วยนี้ไง แล้วก็ย้อนลงมาหานี้
มันบิดลงสูงหรือเปล่า
เนี่ย ดูดิ
จริงๆแล้วจากไอ้ที่พักนั่น
สมมตินะ
อืม
น่ะ
เนี่ย
ลงมาที่ตีน
เรา ลูกศรมันชี้ไปทางนู้นใช่ป่ะ
ที่ตีนหน่อยเดียวนะลงมาที่ตีนแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเราเดินขึ้นเนี่ยขึ้นอีกหน่อยมันก็เป็นลานกว้างอ่ะมันก็เป็นเต็งลังอ่ะ
มันเป็นร่องห้วยอะพี่
ก็เดินตามสันไปเรื่อยแล้วก็ลงลงห้วยเนี่ยลงบ่อเก่าดิ
นี่ไงที่ว่าบอกนะที่ว่าที่พักเที่ยงเราประจำใช่ป่ะ
เออก่อนแผนที่น่าดีขนาดนั้น
พาไป
ที่พักที่เรารู้แล้วไงแต่ว่ามัน
ฮะ
ดีขนาดนั้นเลยจ้ะ
ลงมา
เออมัน
เราลงมา
มันลงมาคือมันไม่ได้เป๊ะแบบตรงนี้ไง
บอกหมดเลย อ่ะพี่โป๊ะลองดูดิ
ทำไมคนลบเหรอพี่ชาย อืม
วันนั้นอยู่นี่นะพี่
อืม
เจอความจริง
ได้เหนื่อยเลยอ่ะ
เออนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
ยอด
ขึ้นอีกลูกนึง รออีกสองคนสามคน ไป
วันวันมาเนี่ย ทาง
กว้างโอ้โห
ขึ้นรถละกลับบ้าน
กลับบ้านอย่างนี้
<laughs> อารมณ์ดี
บ้า
อารมณ์ดีจริง
ไปเนี่ยนะ
โอเคครับกลับบ้านเลยครับ พบกันคลิปใหม่
วัน
วันไปอีกวัน
ไป
ร้อนจริงๆ